ดังไฟ ดังไฟชื่อเขาบ่
ไม่ได้กินเลย
นี่ มีแตะก้อนใหญ่ๆเนาะ แม่ผมก็ยังเก็บต่ออยู่นิดนึง นี่ก็ครึ่งสอบเนาะ
สบายดีพี่น้อง อ้าว <laughs> มีแต่ดำ <laughs> เก็บไว้พี่น้องเอ้ย
ไปก็ได้ได้ได้ออก แม่เมื่อแล้ว
กินยังเป็นแรงกินเนี่ยมันแดงกิน
ไก่ลายที่ไก่ป่าตัว
ตัดผมน้ำพี่น้อง ซื้อเกือบน้ำพี่น้องไปพุด คู่หนึ่งไม่เอาเกือบใส่ ไปตลอดพี่น้อง ซื้อเกือบคู่หนึ่งเกือบก็ขาดมา มากพุทธศิลป์พี่น้องมาตัดผมเลย สบายดีพี่น้องสบายดีมาสุขทุกคน สบายดียามครับสบายดี
ไปดี
พุทธศิลป์มาตัดเหียแสนมันกับพี่น้อง ลองก่อนพี่น้อง ว้าถ้ามีแต่ปูนอันนี้หากันแล้วเยอะก็พอน้องใส่ไม้แยกย้ายกันเมื่อเฮือน ลองมันก็ ปูนล่างไปอยากออกมื้ออื่นดองอีกพี่น้องตัดผมเนี่ยดองลูกหลานคนในบ้านนี่แหละเป็นมาหาเนาะ มีแต่ดองส่วนมีแต่งานมีแต่ดอง ไปพี่น้องมาเติมน้ำมันมันเมื่อขึ้นผ้าขึ้นฝนบางคือฝนสิตกพี่น้อง อ่าจ้ะ เต็มคาราเบลเลยเนาะอ๋อ เติมน้ำมันหน่อยลูก สามสิบพัน เดี๋ยวเอาไปใช้ใช่หรอ
กล้องให้พอเนาะผมก็มาแต่ตัดผมก็เก็บไทยมา เก็บถ่านเนาะโอ้โหได้หลายสอบอยู่ถ่านกันเนาะถ่านป้ามันจูดหาเนาะโอ้ ผมก็เก็บพื้นเนาะมาให้ลุงยม ดังเนาะ ลุง ผู้แม่เพิ่นก็ ผู้มันไปเก็บอยู่หันอ่ะ ยังครึ่งสอบอยู่เนาะ โอ้ พื้นให้ลุงยม
มันหมักดังขึ้น ผ่านมีมาเคาะเอา
แบบละ นี่แหละเนาะไปลงพี่บอดเห็ดไหลอ่อนผู้ ของพอไปจุดจุดแล้วพี่เนาะ ของเราก็ขายเขตมันนี่เนาะ
โอ้
ฮะ
จากต้นแดงไปลงหาแม่ ทางนี้ นี่ มาอีกต้นหนึ่งพวกของเราเขตต้นแดง จากต้นไม้ใหญ่ลงหลุม
มี เคนะบรุนตอนนี้น้องอยากว่าสมาทางแม่เคนะบรุนตอนนี้น้องจำกันชี้ยางเมื่อกับแม่เพิ่นเนาะ พ่อมันกับผู้ละผู้เขียบไทยมันก็น้องพุทธศิลป์ผู้ ดวงเอ้ยผู้ พี่น้องจำก็ชี้ยางเมื่อพี่ แม่เพิ่นก็กำลังลอยมาเรื่อย นี่ก็คือชอบนะปะลุง นี่ มีแตะก้อนใหญ่ๆเนาะ แม่ผมก็ยังเก็บต่ออยู่เนาะนึง นี่ก็ครึ่งสอบเนาะ
สบายดีพี่น้องอ้าว <laughs> มีแต่ดำ เก็บไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างเมื่อตอนนี้โอ้ผูปลาไหลเลย คำคำแรงๆเครื่องคำคำแรงๆอ่ะเนาะลูกเอ้ย ย่างๆเลย เพื่อจังไข่กะยังบริตัดนะมันน้องใหม่เนาะมันป่งแล้วก็เอาไปขายได้เพื่อจังไข่เนาะ
โอ้ได้แล้วพี่ไก่เนี่ย
คันตัดหางมันนะเนาะ ทำไม
น้องลอยเด้
ไปเลยลอย
ไปดีนะ
บาย ดังไพ่ ดังไพ่ชื่อของเขาบ่
ไม่เคยกินเลย
สบายดีเด้
วันนี้ปลาลู
ดังไพ่ชื่อของเขา
ขับพับมันมืดลมผ้า ตก อยากไปกิน
กิน
เลิกมาจะเวียก
เห็ดกินแรงยังบ่
ได้ ได้ดังหมูมาสำเร็จ
เออ
มาแกงเลยผักบุ้ง
ผู้พ่อมันก็เขียดไทยเอาพื้นมาให้ยมๆเนาะ ยมหมักดังพื้นเนาะ เราบ่เคยอ่ะเราบ่หมักดังฐานเนาะยมเนาะลุงเลย พอมันขีดไทยมาแล้ว จะเอาพื้นมาให้ลุงยมข้างหลัง นี่ก็คือของลุงเพิ่นหาเองเนาะปะลุง ไก่เพิ่นก็ลายไก่ป้าเพิ่น โอเคเนาะปะลุงตอนนี้ผมก็เอาพื้นลงให้ลุงยมเลย ท้องฟ้าก็มืดแล้วลุงเอ้ย มืดเลย พูดอย่างนี้มันนุ่มทำได้เลยเห็นผักโกะแล้วบ่
นี่ทานจะได้ปลาได้ ทาน ทานเลย
เป็นฐานใช่บ่นั่นน่ะ
ทานไม่ได้ทานนี่เนาะ
ใช่
ยัง
หัวดังเองแต่ฐานเราบ่ดัง
ฮะ
เราบ่ดังฐานบ่
แล้วขอเอา ทานไปเจ๊กเก็บมาเหมือนนั้น ไปเลย
ไปเลย
ฮะ
ไปยากพอ
ไปลงเลยเนาะ มาหนามาอีก ไม่สบายดังยำพ้น
เวลาสอบแต่ด้วยเฮาเนาะ สอบครึ่งนึงอะเนาะอาแจ็คแบกมาวานให้ป้าเพิ่นซะ เอาให้ป้าเพิ่น
เครื่องชอบ
ครึ่งสอบอะเด้อเมียในป้าเพิ่น
อย่างนั้น ไปเมื่อ
ไปเมื่อไร
ไปก็ได้ได้ได้ออก
ใส่ แม่เมื่อแล้ว
กินน้ำเป็นแรงกินยาทำแดงกิน
ไก่ลายที่ไก่ป่าเพิ่น นะ
ครับ
โอเคเราไปลุงจะนี่ก็ฮอดเฮือนแล้วเนาะ ไอ้ฐานที่แม่เพิ่นเก็บมือเนาะไปลุงเนาะ ได้ลายเติบได้ลายสอบเติบเนาะ
เรื่องเข้าจะ
นี่
เจ็บไปแล้ว
ตอนนี้ก็พอเพิ่นก็คนลงแล้วเนาะไปลุง
มาแม่แจ๊คมา
พอก็ได้หกสอบเนาะพอหกสอบทั้งโต๊ะน่ะนำบ่ หกสอบทั้งโต๊ะใหญ่นำบ่
มันจะมาเหี่ยไว้ดัง ไว้ต้อนญาติพี่น้องพี่น้องมาพอได้มีแนวต้อน ขายก็ได้เงิน มันดุ ตัวงามก็ขายตัวขี้ไล่ก็เอง ตัวขี้ไล่ก็ เป็นทานกล้าคือกันยันเขาติตัวขี้ไล่ เขาซื้อเขาอยากได้งามเขาก็ตัวงามขายนี่เป็นแห่งนี่ จะดังแบบใดก็ได้
สอบเจ้าหาพันเนาะพอซ้ำนี้เนาะถ้าว่าสอบใหญ่พุ่นน่ะนะ
สามสิบสี่สิบถึงสาม สามสี่สิบพัน สอบน้อยก็ขายก็ ไปแล้วจึงซื้อกระสอบมาให้ มีคนมาขอซื้อ ต้น
ลายเติบเนาะ
ต้นพี่น้อง
ฐานทางตัวขุน้ำ
ต้นพี่น้องกระดังจะมีฮอดโอ้ฮอดย่ำเกี่ยวเข่าก็มัดแหละ
ฐานนะ
อ่าให้ไปหาพื้น
โอ้เผื่อสิห้องเนาะ
ซื้อเขาหนึ่งมันมัดลายแสน
โอ้สำนีสอบละ สามสิบบ่
สอบหนึ่งดังคิดหนึ่งก็มัด
สอบสามสิบหรือสอบสิบห้านี่แหละเออสอบห้านี่
สอบหนึ่งสองห้าพันเลย
อันนี้เห็นไหมเออได้อยู่เลย
สอบเกี่ยวน้อยๆ ต้องห้า ต้องห้าเดือนหนึ่งไปแล้วก็คิดหนึ่งคิดหนึ่ง
สอบสำนีได้สามสิบแล้วเนาะ
สี่สิบพัน
เออสี่สิบพันเลยเนาะ นักจะได้เนาะปลุง
เปิดไฟตารางนะแม่เหรอ
โอเค
อ่ะโอเคพี่น้องตัดภาพมาช่วงค่ำแรงเฮาก็ จูดขี้เหงื่อพี่น้องอนามัยเพราะว่าฝนก็สิตกเบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องเนาะ กวาดจูดน้ำเดี๋ยวสิไหลลงให้ลงหน้าพี่น้อง พวก จอดก็เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายพี่น้องเอ้ยเอิ้งก็กวาดจูดนี่เนี่ย ใบไม้มันร่วงหล่น โอ้ ไปขึ้นเบิ่งทางเทิงอีกพี่น้องว่าจอนเพิ่นเฮ็ดแรงง่ายหยังเนาะ โอ้ไก่กับบ่เข้าคอกกันเด่นได้โอเคพี่น้องอาหารตอนค่ำเฮาก็มีหยังพี่น้อง อ่าแกงเขียดน้อยแล้วก็ อ่าต้มผักคะพี่น้องแล้วก็แจ่วเนาะ ฟ้าก็จากแม่เลื่อมนิดนึงพี่น้องอาจสิไปถ่ายคลิปกินข้าวพี่น้องอาจสิจบคลิปปิดคลิปซะก่อนพี่น้องถ่ายจอนเพิ่นตามน้ำอำในก่อนพอมาตะเก็บทานมุมเมาอยู่ตอนนี้ ก็เด็กๆก็ สอเนี่ยช่วงค่ำแรงพี่น้อง อ่ะ สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ลมมาเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็อาจจะไปถ่ายคลิปกินข้าวพี่น้องเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนขอบ บ๊ายบายคลิปหน้าพี่น้อง เบิ่งคือฝนอยากมาเลยพี่น้องบ๊ายบายสบายดีมาสุขทุกคนพี่น้องผิดพลาดอะไรขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี